ระดับหนึ่ง
อ๋อ
ได้แค่ระดับหนึ่งเนี่ย เนี่ยนะร่องมันอยู่นี่นะ อ่ะเดี๋ยววาดเลยก็ได้มันจะได้แบบชัด เดี๋ยวนะ
อืม
ขึ้นมานี่ครับ อันนี้จับเลยให้รู้เลยเนี่ยเนี่ยร่องมันอยู่นี่
จ้ะ
ใช่ไหม เนี่ยพอดันมาปุ๊บเนี่ย มันเนี่ยปีกสะบักแล้วเนี่ย ร่องมันอยู่นี่นะ เนี่ยอย่างเงี้ยเปิดไหม ยังนะเปิดหน่อยนึง
นิดเดียว
แง้ประตูมาหน่อยๆแต่ยังไม่เปิดหมด อ่ะ แล้วถ้าปล่อยแขนเป็นว่านี้นะ
อ่า
ก็ยังยังนะ เปิดเยอะยัง เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่นี่นะร่องมันอยู่นี่นะ
จ้ะจ้ะ
อ่ะเปิดออกไป
ไกลไปนู่นอ่า
นี่ ปีกสะบักมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยครับมันเลื่อนมานี่แล้วเนี่ยมันค่อยๆเลื่อนมาออกมาแล้วเนี่ย เปิดอีก หมดเลยเปิดบานประตูไปเลย
อ๋อ ไปนู่นเลย
นี่ สะบักจากร่องตรงเมื่อกี้มันอยู่อยู่ตรงนี้นะ
จ้ะ
มันมาอยู่นี่แล้วเนี่ย
เนี่ยขอบกระดูกจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้
อ่า
ตรงนี้จะเป็นลายกล้ามเนื้อทั้งหมด
ใช่
อืม
ความเจ็บปวดอยู่ตรงนี้หมดเลย
อืม
นี่อาจารย์เอาปากกาวาดอีก
คือ ชั้นในของชั้นใน
อ่ะเอาจริงๆเลยว่ามันมันมาลายไหน มันตรงไหนเนี่ย
อืม ขอบไปนี่ แล้วขีดตรงนี้ก็จะเป็นลายกล้ามเนื้อ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะตรงใช่ไหม ใช่ไหมตรงนี้ เนี่ย พอยืดแขนไปเต็มที่เปิดหมดเลย
อ่ะลองให้หุบแขนลง
ถูกกลับมา
เนี่ย เนี่ยมุมสลับอยู่นี่นะนี่นะอยู่ตรงนี้เลยนะ
จ้ะ
เนี่ยพอหุบกลับมาปุ๊บเนี่ยพอคดกลับมาปุ๊บเนี่ย เนี่ยมาปิดแล้วเนี่ย
อืม
เส้นมันก็จะหนีบเข้าหากัน
หนีบเข้ามาเราไม่สามารถจะล้วงไปได้แล้วมันมันหนีบไปแล้ว
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยมันจะค่อยออกไปออกไปเหมือนบานประตูอ่ะ
อืม
เห็นไหม
จ้ะ
เนี่ยเห็นไหมชัดเลย
เปิดออกไป เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยนะนี่นี่นี่ขอบเนี่ยนะนี่นี่กระดูกเนี่ยนะ
จ้ะ
อ่ะดูแตะ
อ่าห่ออยู่นู่น
พอดันดันดันออกไปใช่ไหม ไปไปถึงตรงนี้แล้วเนี่ยจากตรงนี้นะมันมาถึงนี่นะมันก็เนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ฟับฟับ ใช้อะไรก็ได้ตรงเนี้ยไม่ได้ด้วยวิธีการเปิดถ้าเราจะหามุมองศามันอ่ะดู ถ้าเรา เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยมุมอยู่นี่นะตอนนี้อยู่นี่นะพอแบะลงไปถ้ามันอยู่ตรงนี้นะถ้ามันอยู่อย่างนี้ล่ะเนี่ยครับ เป็นไงมันขึ้นไปไหน นี่ทุกทีเราเปิดมันได้ยันตรงนี้นะ แต่ตอนนี้เราเปิดได้แค่ตรงนี้เอง
พับได้แต่ว่ามันต้องกดแขนลงกระดูกมันถึงจะเปิดขึ้น
อ่ะกดแขนลงอ่ะ ก็ยังอ่ะยังพอกดแขนลงเกิดอะไรขึ้น
แต่มันก็ติดอยู่ดี
ตึง เราก็ต้องเนี่ยตึงเกิดการตึง เราก็กดลงแทนที่จะไปถึงมัดกล้ามเนื้อโดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะเราก็ต้องออกแรงเยอะแล้วคนไข้ก็จะมีเขาเจ็บ
เจ็บ
เพราะมันตึงไง เนี่ยได้หมดแหละเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมถามว่าได้ไหมได้
ใช่
แต่ เราจะเปลืองแรงไปทำไม ในเมื่อเราเอาแบบเราเราเอาแบบยืดไปนะ
แต่เมื่อกี้ยืดออกไปมันไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะ
อืมโดยที่เราไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งไม่ต้องไปจับแขนเขาไม่ต้องยุ่งวุ่นวายเขาเปิดมาอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วเนี่ยความเจ็บปวดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย
ขอบ
นะคนตุกลมบอยใช่ไหม เนี่ย เวลาเวลานวดบางคนเนี่ยนวดนี่ก็ได้ครับ แต่แต่เราบอกเราไม่ได้เราเราไม่ได้ เราไม่ใช่นวดแบบนี้อันเนี้ยอันนี้คือวิธีที่อาจารย์ใช้มานานมากแล้วแต่ว่าทุกวันนี้มาปรับ เนี่ยการเปิดสะบักแบบนี้อาจารย์ปรับมานานแล้ว ไปเนี่ย เห็นไหมเนี่ยครับเนี่ย ลงพอดี งานลงพอดีไหม เนี่ย โดนไหมพี่สุพจน์ น้ำหนักก็ประมาณสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาก็แย่แล้วมันบางตรงนี้มันบางครับ
ไม่ต้องใช้ผ้า <laughs> ถ้าใช้ผ้ามันยิ่งไอ้นี่ไม่ต้องใช้ผ้า
ฮะ ถ้าใช้ผ้าใช้ผ้าก็ได้ถ้าใช้ผ้าก็ใช้ผ้าครับไม่ใช้ก็ไม่ใช้ เนี่ยพอหมุนก็ไปทีหนึ่งนี่ไงฟับ นี่ไง นี่ โดนไหมพี่สุพจน์เรา เรา
เข้าขอบกระดูกพอดี
คือ